ค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้ส้มก็พามาอยู่กันที่หน้าค่ายเกม Pragmatic Play นะคะ ก็มาอยู่กับเกม อะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเคเนาะช่างมันประมาณนี้แหละ เดี๋ยว ยังไงส้มจะทำปกให้เรารู้แล้วกันนะคะว่ามันชื่อว่าเกมอะไร โอเคเดี๋ยว เกมตัวเนี้ยส้มไปดูมาแล้วมันจะเหมือนกับเกม อืม Power of Thor แต่ว่าไม่สามารถซื้อ free spin ได้นะคะ เนี่ยมันจะมีตัว Y ตัวใหญ่แบบนี้นะคะ อืม จะมีสัญลักษณ์ scatter อะ ต้องได้ สี่ตัวขึ้นไปนะคะ ถึงจะได้รับ scatter รับ free spin ไป ได้สี่ตัวขึ้นไปแต่ได้รับ free spin นะ ไม่ได้ได้รับ scatter นะคะท่านผู้ชม เล่ากันใหม่อีกรอบหนึ่ง มาดูค่ะวันนี้หยิบทุนมา โอเค เยอะนะ วันนี้มาเล่นที่ค่ายเกม จี เอ็ม แซด ห้าห้าห้า กันอีกรอบหนึ่งนะคะ มาดูว่ามันจะ อุ้ยอุ้ย อืม ซื้อ free spin ไม่ได้เนาะ อยากมาลองกับเกมที่ไม่สามารถซื้อ free game ได้เนี่ยแหละ เดี๋ยวส้มจะตั้งหมุนใหม่นะคะ เป็นหมุน auto จะได้เร็วหน่อย แบบนี้มันช้าเกิน อือหือ ไม่มีชิ้นดีเลยค่ะ อ้าว เข้า free game เฉยเลยค่ะ อืม สมควรที่จะเสี่ยงดีไหม มันซื้อไม่ได้ด้วยนะคะ ไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวขอดูรอบแรกก่อน เดี๋ยวถ้าได้รอบสองเดี๋ยวมาสุ่มกันนะคะ อยากดูรอบแรกก่อนนะว่า free game มันจ่ายยังไงก่อน มีลูกคูณสะสมแล้วหนึ่งนะคะ อ่า เหมือนเกม Power of Thor แหละ เราต้องมาลุ้นว่าจะจ่ายดีเหมือนกันหรือเปล่านะคะ อือหือ อ่ะสามตัวได้ไหม ต้องได้สี่อันใช่ไหม แล้วมันจะได้ไหมอ่ะ อ่าสามอัน สามอันก็คือได้เพิ่มอีกสี่รอบ free game นั่นไง เหมือนเหมือนกันเด๊ะเลยนะคะ ก็ต้องลุ้นนะคะว่ามันจะลงมาเหมือนขวานในเทพทอหรือเปล่า แต่ว่าตัวคูณแค่สี่เอง คือตัวคูณอนาถแท้ ดูตัวจ่ายดิ แทบจะไม่มีตัวไหนจ่ายเลย หรือจ่ายแพงมากกว่าทอถึงจะต้องแบบว่าล้างการจ่ายขนาดนี้ เปิดสุดท้ายค่ะ ว่าค่อนข้างที่จะแย่อยู่เด้อ มาดูถ้าได้อีกรอบหนึ่งเนี่ยเราจะสุ่มกัน อ๋อ อ่ะอีกตัวเดียวเข้าหรือเปล่า เออไม่เข้าเนี่ย ตอนนี้ถือว่ามีกำไรแต่ว่ากำไรไม่ได้เยอะอะไรนะคะ เพราะว่าส้มไม่ได้เล่นเบ็ดสูงอะไรด้วย อุ้ย แค่พันเก้าเองเหรอ แทบจะล้างกระดานเนี่ยนะ เอ้ย สี่พันห้า เออหรือว่า อุ้ย ผู้หญิงแถวแรกนะ โอ้โห ท่านผู้ชมเห็นไหม ถ้าผู้หญิงแถวแรกน่าจะได้เยอะกว่าไอ้ตัวผู้ชายด้วยซ้ำมั้ง เราก็ไม่ได้ดูด้วยนะ เมื่อสักครู่กดผ่านๆเนี่ยไม่รู้ว่าไหนมันได้เยอะกัน อ่าขาดอีกกันเดียว ถ้ามารอบนี้ฉันจะสุ่มนะ เอ้ย ไม่เข้า ปรับเบ็ดดีกว่า จัดหกร้อยเลยค่ะ ไป อาจจะได้เรื่อง อาจจะมีเรื่องแน่นอน มันก็ไม่ได้ทรงเกลืออะไรขนาดนั้นนะคะ มาห้าร้อย โอ้โห ยอดเครดิต เพิ่งมองกลับมาดูนะคะ เอาละ เริ่มเสี่ยง หืม ไม่คอมโบเลยด้วย ที่กล้าเสี่ยงตอนนี้เพราะว่าเรายังไม่เจอไอ้สายฟ้าที่มันฟาดอ่ะ เขาเรียกค้อนที่มันทุบเหรอ โอ้โห เอาละ อย่าลึกนะขอร้อง โอ้โหลายเล็กขนาดนี้ สักดอกเลยนะ โอ้โห ผิดที่ผิดทาง โอ้โห ละสองหมื่น โอ้ย จ่ายมาแค่รอบเดียวนะคะ ดูยากจังเลย โอ้โห ดูตัวเคดิ น่าโดนมาก อ่ะ สี่พันค่ะ สิบ อืม อ่ะ ผู้หญิงน่าได้นะคะ ได้ ได้แน่นอน ยังไม่เจอสายฟ้าตรงนั้นเลยนะคะ โอ้ จ่ายยากเหมือนกับจ่ายแพงอ่ะ จริงๆก็ ไม่เห็นมีอะไร มันมีอะไรพิเศษไหนลองงัดมาดูดิ เข้ามาเล่นครั้งแรกด้วยนะคะ เกมอันเนี้ย อืม เอาเรื่องทุกดอก โอ้โห หมื่นห้าเดี๋ยวเลิกแล้วนะคะ เท่าไหร่อ่ะ มาดู เกลือมากๆเลยนะคะเกมนี้มันอืม ถามว่าจะหยุดที่หมื่นห้านะ ดูลายมันเด่นน่าโดนมากเนาะแต่ว่าไม่จ่ายนะคะ จ่ายไม่เต็มอ่ะ โอเคเดี๋ยวจบเกมนี้เท่านี้เลยแล้วกันเอ้ยมา เนี่ยมันน่าจะแตกเป็นตัว วาย เด้อมันแตกเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละค่ะบ๊ายบาย